จังหวัดเชียงใหม่มีผู้ป่วยโรคโควิด -19 จากการระบาดระลอกเดือนเมษายน 2564 จนถึงปัจจุบัน รวมแล้วมากกว่า 3,500 ราย ซึ่งนอกจากการตรวจหาผู้ป่วยเชิงรุก และการควบคุมการระบาดของโรคแล้ว ส่วนที่สำคัญที่สุดอีกส่วนคือการรักษาพยาบาลและการบริหารจัดการเตียงให้เพียงพอสำหรับผู้ป่วย ที่ผ่านมาศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบค จำแนกผู้ป่วยโรคโควิด -19 ออกเป็น 3 สี ตามกลุ่มอาการคือสีเขียวสำหรับผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการ หรือมีอาการเพียงเล็กน้อย สีเหลือง คือผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง แต่มีอาการเหนื่อยหอบ หายใจเร็ว มีความเสี่ยง และมีโรคประจำตัวที่สำคัญ และสีแดง คือผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรง หอบเหนื่อย หายใจลำบาก ปอดอักเสบ มีภาวะปอดบวม เพื่อการดูแลรักษาอย่างถูกต้อง และเป็นการบริหารข้อมูลอย่างเป็นระบบ
ซึ่งก็เป็นแผนก
นายทรงยศคำชัยหัวหน้ากลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ระบุว่า
เชื้อ
การรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ของจังหวัดเชียงใหม่ มีความพร้อมสำหรับผู้ป่วยทุกระดับสี
ในส่วนของผู้ป่วยสีเขียวนะครับก็เป็นผู้ที่ไม่มีอาการตอนนี้ทางโรงพยาบาลสนามมีเพียงพอนะครับส่วนผู้ป่วยสีเหลืองนะครับซึ่งเริ่มมีอาการแล้วนะครับตรงนี้ในส่วนของ ศักยภาพของโรงพยาบาลต่างๆของจังหวัดเชียงใหม่ยังรองรับได้อยู่นะครับแล้วก็ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเนี่ยโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้กำลังลงไปประเมินนะครับโรงพยาบาลเชียงดาวโรงพยาบาลสารภีนะครับเพื่อพัฒนาศักยภาพขึ้นมาให้สามารถที่จะรองรับรักษาผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยเกณฑ์สีเหลืองได้นะครับ
การประเมินระดับอาการของผู้ป่วยเป็นส่วนสำคัญต่อการรักษา ซึ่งหลังจากที่ทราบผลตรวจยืนยันว่าติดเชื้อโควิด -19 จะต้องเข้ารับการประเมินที่จุดคัดกรองของโรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ 1 ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ เพื่อส่งต่อให้กับโรงพยาบาลสนามในระดับสีเขียว หรือโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงกว่า หากมีอาการในระดับสีเหลืองและสีแดง
ผู้ป่วยจะต้องเข้ามารับการประเมินหลังจากนั้นทางทีมแพทย์และพยาบาลก็จะจัดนะครับในเรื่องของเตียงต่างๆว่าจะให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้ไปรักษาพยาบาลอยู่ที่ไหนส่วนการที่จะ รับผู้ป่วยเข้ามาโรงพยาบาลสนามนะครับจะต้องมีรถนะครับรถของทางโรงพยาบาลสนามเข้าไปรับนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับในส่วนของโรงพยาบาลที่ทำการตรวจคัดกรองท่านถ้าผลเป็นบวกเขาก็จะแนะนำให้ท่านให้ผู้ป่วยหรือว่าผู้ติดเชื้อเหล่านั้นนะครับอยู่บ้านแล้วปฏิบัติตัวยังไงรอจนกว่าจะมีทีมของโรงพยาบาลสนามโทรเข้าไปหาท่านแล้วนัดหมายเรื่องของการเข้ารับการรักษาพยาบาลนะครับสำหรับผู้ที่มีอาการหนักนะครับมีอาการแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รับการติดต่อท่านก็สามารถโทรมา สอบถามนะครับหรือว่าโทรมาปรึกษาที่สายด่วน1669ได้นะครับ
การนำผู้ป่วยเข้าสู่โรงพยาบาลสนามโดยหลักแล้วเป็นการแยกผู้ติดเชื้อให้ออกจากชุมชน ออกจากคนรอบข้าง เพื่อให้ปลอดภัยจากการแพร่เชื้อ จนกว่าจะพ้นระยะ 14 วัน นับจากวันที่เริ่มมีอาการ หรือวันที่ตรวจพบเชื้อ ซึ่งในปัจจุบันจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ป่วยที่ยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลกว่า 1,800 เตียง จากจำนวนรองรับผู้ป่วยทั้งหมด 3,210 เตียง โดยแบ่งเป็นโรงพยาบาลรัฐ 322 เตียง โรงพยาบาลสนาม 2,321 เตียง โรงพยาบาลเอกชน 192 เตียง โฮสพิเทล 320 เตียง และอื่นๆ อีก 55 เตียง ซึ่งพร้อมดูแลผู้ป่วยโควิด-19 อย่างเต็มที่ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่ รายงาน